สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าโรงเรียนนายเรือโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าและสถาบันการศึกษาทางทหารต่างประเทศ วันนี้เวลา 17:26 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต ในการพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าโรงเรียนนายเรือโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าและสถาบันการศึกษาทางทหารต่างประเทศประจำปีการศึกษา 2566 ในโอกาสนี้ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการศึกษาทางทหารประจำปีการศึกษา 2563 2564 และ 2565 ที่ยังไม่ได้รับพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรเนื่องจากติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรด้วย มีผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเข้ารับพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา 2566 จำนวน 234 นาย ประจำปีการศึกษา 2565 จำนวน 9 นาย ประจำปีการศึกษา 2564 จำนวน 2 นาย และจากสถาบันการศึกษาทางทหารต่างประเทศประจำปีการศึกษา 2566 จำนวน 9 นาย และมีผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายเรือเข้ารับพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา 2566 จำนวน 79 นาย ประจำปีการศึกษา 2565 จำนวน 11 นาย และจากสถาบันการศึกษาทางทหารต่างประเทศประจำปีการศึกษา 2566 จำนวน 4 นาย ประจำปีการศึกษา 2565 จำนวน 1 นาย และมีผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชเข้ารับพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา 2566 จำนวน 99 นาย ประจำปีการศึกษา 2565 จำนวน 14 นาย ประจำปีการศึกษา 2564 จำนวน 1 นาย ประจำปีการศึกษา 2563 จำนวน 2 นาย และจากสถาบันการศึกษาทางทหารต่างประเทศ ประจำปีการศึกษา 2566 จำนวน 10 นาย ประจำปีการศึกษา 2565 จำนวน 2 นาย ส่วนวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้ามีนายทหารสัญญาบัตรชายเข้ารับพระราชทานกระบี่ประจำปีการศึกษา 2566 จำนวน 39 นาย ประจำปีการศึกษา 2565 จำนวน 7 นาย ประจำปีการศึกษา 2564 จำนวน 1 นาย จากนั้นผู้แทนผู้สำเร็จการศึกษานำกล่าวคำกราบบังคมทูลถวายสัตย์ปฏิญาณตน และได้พระราชทานพระบรมราโชวาท
ขอแสดงความชื่นชม กับทุกคนที่ได้รับเกียรติและความสำเร็จ สถาบันการศึกษาทางทหารของทั้งสามเหล่าทัพนั้น ได้หล่อหลอมให้นายทหารทุกคน มีความพร้อมทางร่างกายจิตใจ สติปัญญาและความสามารถ เหมาะสมแก่การปฏิบัติหน้าที่ ผู้นำหน่วยทหารในเหล่าทัพของตน จึงขอให้ทุกคน หมั่นเสริมสร้างคุณสมบัติทั้งปวง ให้ก้าวหน้าขึ้น เพื่อนำไปใช้เป็นพื้นฐานและปัจจัยสำหรับการปฏิบัติหน้าที่ ทุกอย่าง ภารกิจในความรับผิดชอบของตน และหน่วยก็จะสำเร็จ ผลอย่างมีประสิทธิภาพ และประกอบส่งเสริมกัน เป็นความเจริญมั่นคงของทั้งกองทัพ ประเทศชาติและประชาชนอย่างสมบูรณ์พร้อม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดีไปยังนายยามันดูออซิบในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโอเรียนทัลอุรุกวัยคนใหม่ในวันที่ 1 มีนาคม 2568 ความว่า พณท่านนายยามันดูออซิประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโอเรียนทัลอุรุกวัยกรุงมอนเตวิเดโอในโอกาสที่ท่านเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโอเรียนทัลอุรุกวัยข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบความสุขสวัสดีและความสำเร็จในหน้าที่ความรับผิดชอบแห่งรัฐทุกประการเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวอุรุกวัย ไมตรีจิตมิตรภาพอันดีระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐโอเรียนทัลอุรุกวัยได้เจริญรุดหน้าเป็นที่น่าพอใจตลอดหลายปีที่ผ่านมา ข้าพเจ้าเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยการสนับสนุนและการนำของท่านประเทศของเราทั้งสองจะยังคงร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อสร้างเสริมสัมพันธไมตรีอันดีและความเป็นหุ้นส่วนระหว่างกันโดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจการค้าและการลงทุนให้กระชับแน่นแฟ้น และที่สำคัญเช่นเดียวกันคือการติดต่อสัมพันธ์กันระหว่างประชาชนของสองประเทศที่เพิ่มพูนขึ้นผ่านความร่วมมือด้านการศึกษาและด้านวิชาการอันจะนำไปสู่ประโยชน์สุขร่วมกันของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายเป็นอเนกประการในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดนิทรรศการแสดงผลงานทักษะทางวิชาการของนักเรียนภายใต้การประชุมการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริประจำปีพุทธศักราช 2567 วันนี้เวลา 14:30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครเขตปทุมวัน ทรงเปิดนิทรรศการแสดงผลงานทักษะทางวิชาการของนักเรียนภายใต้การประชุมการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริประจำปีพุทธศักราช 2567 และการทอดพระเนตรการนำเสนอผลงานซึ่งโครงการส่วนพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีร่วมกับสำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกรมส่งเสริมการเรียนรู้สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจัดกิจกรรมการแข่งขันทักษะทางวิชาการของนักเรียนภายใต้หัวข้อวัฒนธรรมภูมิปัญญารากฐานความมั่นคงของชาติในระดับสถานศึกษาระดับพื้นที่ระดับจังหวัดระดับภาคและระดับสังกัด ระหว่างเดือนมิถุนายนถึงเดือนตุลาคม 2567 มีผลงานทุกระดับทุกสังกัดทั้งหมด 777 ผลงานนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิคัดเลือกผลงานที่มีความโดดเด่นให้เข้ารับพระราชทานรางวัลจำนวน 47 ผลงาน ประกอบด้วยรางวัลระดับดีเด่นเข้ารับพระราชทานเกียรติบัตรดังนี้ กิจกรรมวาดภาพจำนวน 9 ราย กิจกรรมการคัดลายมือจำนวน 9 ราย กิจกรรมการเขียนเรียงความภาษาไทยจำนวน 10 ราย กิจกรรมการเขียนเรียงความภาษาอังกฤษจำนวน 2 ราย กิจกรรมการนำเสนอผลงานตามคำนิยามภูมิปัญญา 9 ด้านจำนวน 9 รางวัล อาทิ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านควรสามัคคีเรื่องสืบสารงานร้อยเม็ดเล็กๆเม็ดน้อยๆลูกปัดโนราโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนประชารัฐบำรุง1เรื่องโสดโอเอวิหารรายโรงเรียนท่านผู้หญิงจันทิมาพึ่งบารมีเรื่องโครงการสืบสานภูมิปัญญาเพิ่มคุณค่าหวายภูพานโรงเรียนบากงพิทยาเรื่องเครื่องอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์การถนอมอาหารโดยการตากแห้งและโรงเรียนแก่นทองอุปถัมภ์เรื่องการแปรรูปถนอมอาหารร่วมสมัย ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล7วันพระราชทานศพนายธานินทร์ไกรวิเชียร วันนี้เวลา 15:59 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล7วันพระราชทานศพนายธานินทร์ไกรวิเชียรณศาลาบรรณรสภาควัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามซึ่งถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2568 สิริอายุ 97 ปี นายธานินทร์ไกรวิเชียรเกิดวันที่ 5 เมษายน 2470 สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยและศึกษาวิชากฎหมายต่อที่วิทยาลัยเศรษฐศาสตร์และรัฐศาสตร์แห่งลอนดอนมหาวิทยาลัยลอนดอนสหราชอาณาจักร และเนติบัณฑิตอังกฤษจากสำนักอบรมศึกษากฎหมายของเนติบัณฑิตยสภาสำนักเกรนอินประเทศอังกฤษ ด้านการทำงานเคยเป็นผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดเชียงใหม่ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกาศาสตราจารย์สอนวิชากฎหมายมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและดำรงตำแหน่งกรรมการตุลาการกรรมการร่างกฎหมายของคณะกรรมการกฤษฎีกาซึ่งเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 14 ของไทยตั้งแต่วันที่ 8 ตุลาคม 2519 ถึง 20 ตุลาคม 2520 ได้รับการยกย่องว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งองคมนตรีซึ่งปฏิบัติหน้าที่ถวายงานใต้เบื้องพระยุคลบาทด้วยความจงรักภักดี ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับคุณหญิงคาเรนไกรวิเชียรสกุลเดิมแอนเดอร์เซนมีบุตรธิดา5คน ผู้แทนพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาไปในพิธีบำเพ็ญพระกุศลอัญเชิญผ้าห่มถวายองค์หลวงพ่อโตวัดอินทรวิหาร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาโปรดให้นางสาวพัชรินทร์รุจาจันทโรนานนท์เป็นผู้แทนพระองค์ไปยังวัดอินทรวิหารในพิธีบำเพ็ญพระกุศลอัญเชิญพระห่มถวายองค์หลวงพ่อโตวัดอินทรวิหารเป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งในพิธีเปิดงานนมัสการพระบรมสารีริกธาตุปิดทององค์หลวงพ่อโตทำบุญบ่อน้ำพระพุทธมนต์สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัดอินทรวิหารประจำปี 2568 วัดอินทรวิหารพระอารามหลวงเป็นวัดโบราณสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลายภายในมีปูชนียสถานสำคัญคือพระศรีอริยเมตไตรหรือองค์หลวงพ่อโตโดยวัดจัดงานประจำปีระหว่างวันที่ 1 ถึง 10 มีนาคมของทุกปีเพื่อให้พุทธศาสนิกชนร่วมกิจกรรมการกุศลเช่นนมัสการและสรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุปิดทองและถวายพระห่มองค์หลวงพ่อโตสักการะบูชาองค์หลวงพ่อวัดอินทร์อายุกว่า 300 ปีพระประธานพระอุโบสถ และสักการะบูชาหุ่นขี้ผึ้งรูปเหมือนสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี นอกจากนี้มีมหรสพสมโภชคอนเสิร์ตดนตรีลูกทุ่งการประกวดธิดาหลวงพ่อโตการแสดงศิลปวัฒนธรรมไทยตลอด 10 วัน 10 คืนเพื่ออนุรักษ์การจัดงานวัด รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายสมทบทุนจัดตั้งกองทุนดำเนินการก่อสร้างพระวิหารพระบรมสารีริกธาตุบูรณปฏิสังขรณ์ปูชนียสถานถาวรวัตถุและเสนาสนะภายในวัด และจัดตั้งกองทุนบุญญนิธิสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีในการดำเนินงานด้านศาสนสงเคราะห์ของวัด จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ